รางวัลที่หนึ่งกับมี
เออ
ศูนย์ สองเก้า สองศูนย์เก้าซื้อไว้เบิดแล้วรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
ใกล้แล้วใกล้แล้วว่าเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่ง
เออ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมสวัสดีปีใหม่ครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของ ผู้เฒ่าพารวยครับ FC ของผม ดีอกดีใจกับคุณพ่อสุพรรณเมืองกาญครับ FC เขาสามโต โตด ครับ FC ครับผมผู้ใดไปซื้อกลับไปกลับมาก็ที่เขาฮอดสามตัวตรงนะครับนะทั้งสองสองตัวสามตัวเขาเบิดครับ FC ครับผมแต่ว่าเขาเขาเฉพาะบนครับล่าง บ่มีนะครับเนาะเขาเลขบนเพิ่นมั่นใจคักขนาดครับ FC ครับผม ของเพิ่นนี่มั่นใจคักขนาดเนาะครับเนาะจนว่าเฮ็ดเครื่องหมายถือไว้ให้กับ FC พุ่นละเพราะว่าตัวแรกได้ครับ FC ครับผม ตัวแรกแหกหมายของเพิ่นเนาะครับเนาะ เฮ็ดเครื่องหมายถูกไว้ให้เน้นคักๆครับ FC ครับ เข้าสามตัวบนนะครับเนาะไปแสดงความดีอกดีใจกับคุณพ่อสุพรรณครับ FC ครับผม FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ FC ครับผมเอาเดี๋ยวโทรติดต่อหาคุณพ่อจากข่าวก่อนครับ สวัสดีปีใหม่ครับพ่อ
อ๋อวันดีวันดีเฮงบ่เฮงบ่ปังบ่
โอ้เขาตรงๆเขาโตดนะพ่อเนาะงวดนี่อ่า
เออ
สองตัวก็ตรงๆอ่าอ่าแต่ว่าสามตัวนี่เป็นตัวตัวศูนย์สองเก้า อ่าสองตัวกับศูนย์เก้า
ตัดเล่นเอาว่ามันอยู่ในนั้นล่ะสามตัวนี่ว่า
เออครับตัวเน้นๆให้ซ้ำ
ผีหัวหลอดที่มาเปลี่ยนกันนี่เนาะบ่
เออโอ้คันบ่มาเปลี่ยนเฮงสิเข่งก็หันเนาะพ่อเนาะ
ได้รถ ฮะ
คันบ่มาเปลี่ยนเป็นตัวแปดเก้าสองนี่เฮงสิเข่งก็หันว่า
ผีหัวหลอดมาตัวกัน
เออเป็นจังไดพ่อทั้งบ้านถือกหลายบ่
ไหวเสียกันเบิดตืดเลยล่ะ
ถือกบัดอำเภอเลยบ่
เมียน
ว้าวตัวอืม เลขไปนั่งเอา
สาม ตีสามโตตีโตตียังไปเบิดเขาเรียนหกกับ
โอ้ทั้งเต็งทั้งตัวถือบัดเลย
แม่น
เจ้าทีนี้ไปใช้รอดวะติ
นี่ไปใส่รอด
โอ้เขาคักเขาแน่ของ
ผมก็ได้ซื้อแต่ลอตเตอรี่ผมนั่นนะว่าที่ซื้อก็ย่ามันบอกเขาบ่ให้ซื้อ
เออ เออของขวัญปีใหม่นี่เขาคักเขาแน่นะพ่อเนาะ เออให้พ่อยังสี่อีกจักหาหกงวดติดๆเป็นแน่พ่อเนาะ
แม่น
เออ
มันต้องพ่อละปีใหม่ละว่าว่าว่าบ่พลาดก็ยังว่าบ่พลาดมั่นใจแห้งบ่พลาดนี่ก็บ่พลาด
เออ ครับผมอืม เขาคักเขาเนี่ยเห็นว่าเออ กลับไปทางใดก็ได้เบิดศูนย์เก้า
ขึ้นได้เบิด
อืม
ถ้าคนเรียนเป็นก็ได้หัวกลับแล้ว
เออ
ติดบัดติดตุ้งโตตุ้งติงเนี่ย
ศูนย์เก้าก็ได้ศูนย์สองเก้าก็ได้นะเฮ็ดจังไดก็ได้คันออกซื้อศูนย์สองเก้ามานี่ อืม
ได้เบิดยังวะ
ครับ แต่ว่าตัดไว้ให้ตั้งแต่
ติดติดน้ำเขาบ่ล่ะ
โอ้ยบ่ได้ซื้อแล้วพ่อเอ้ย เออก็นี่ล่ะมันปัญหาที่ว่าคนอันออกคลิปนี่มันบ่ใครซื้อแล้วพ่อไปซื้อตั้งแต่เลขเจ้าของมักพุ่นละ
แมน
มันหลายหม่องหลายบอน
อืมซื้อบ่ไหวคือว่าล่ะผู้นั้นกับผู้นั้นก็มาตัวนั้นผู้นี้ก็มาตัวนี้ยังได้เสียตัวใดนะ
อืม ครับผมอืมตั้ง
ถ้าผมว่ามั่นใจมันต้องออกไปที่ว่ามั่นใจแห้ง
เออ คลิปแรกที่เขาออกไปเนาะพ่อ
แมน
ศูนย์สองเก้านี่ตัดเล่นตัดไว้ให้กับศูนย์สองศูนย์เก้าสองเก้ามีแค่นั้น
ก็มีซ้ำนี่แหละก็มีสองศูนย์เก้าเก้าศูนย์สองไอ้เล่นอยู่ซ้ำนี่แหละเรียกละตัดเล่นเอา
นะ เออ ครับ
แต่เด่นไปชื่อสองเก้าเท่านั้นล่ะสองเก้าศูนย์เก้าไปสั่น
โอ้ เออครับผมเอา
ก็มีซ้ำนี่
ตัวเขาวงไว้ก็มีศูนย์เก้าสองเก้าคนนี้แหละพ่อ
นั่นล่ะ
เออศูนย์เก้าสองเก้าแล้วก็เก้าสองกลับไว้เนี่ยกับเจ็ดสองล่างนี่เออนอกนั้นก็เป็นชุดนั้นเป็นชุดบนโอ้ยินดีครับยินดีอืม
ครับ อืม
เป็นที่ไหนอยู่ทั้งบ้านคนนั้นตั้งวงกันและบ่
โอ้ยไม่ต้องพาก
บ่เลขออกปุ๊บแล้วนำเลยบ่ว่า เออ
เขากินอยู่แล้วแต่ผมบ่กินเรายาบาปิงผมบ่กินเขาดอก
เออ เออต่อต่อปีใหม่ว่าสิจบบ่จบเลยวันนี้
ฮะ
ปีใหม่ว่าสิจบบ่จบเลยยุ่มใส่ต่อเลย <laughs>
บ่บ่บ่กินเหล้ากินยาเขาดอกกินบ่เป็น
เออ เออซุ่มซุ่มไปน้ำกันนี่ถึกเบิดบ่พอ
ติเบิดโอ้โหได้เป็นแสนคน
โอ้ อืม
โทรศัพท์บ่ว่าแล้วอาจารย์อาจารย์เนี่ยเขาบอกว่าดีนะอันนี้เขาบ่เอาเลยนะดีนะ
เออ
เขาไม่ได้เสียเงินเขาซื้อแต่อันศูนย์สองเก้ารับแต่ศูนย์สองเก้าเข้าศูนย์สอง
โอ
อ่ะบ้อกแปดนี่เขารับลูกเดียวแล้ว
เออ
บอกแปดนี่มันบ่รับไหม
โอ้ตัวตัวแปดเก้าสองนี่เขาบ่รับเขารับแต่ศูนย์สองเก้า
แปด
โอ้รับตัวถือพอดีเนาะ
รับตัวถืออ่ะ
โอ้ยจะมันโศกเขาเจ้าคักหลายใส่ปีใหม่เนี่ย อืม
ครับ
อย่ามันถือคักถือแขนหลายก็เรากระเดียงว่า เออ แต่ว่าโอ้ดีอกดีใจน้ำพ่อท่านก็ฟ้าวโทรมาโทรไปที่แรกบ่ว่างว่างบ่เนาะบัดนี้ว่า
อันนี้ก็ได้ ซื้อแต่ลอตเตอรี่ได้เลขท้ายสามเจ็ดหกมาใบสองใบแล้วมาขึ้นเงินอยู่ตลาด้
โอ อืม อืม
รางวัลที่หนึ่งกับมี
เออ
ศูนย์ สองเก้า สองศูนย์เก้าซื้อไว้เบิดรางวัลที่หนึ่ง
โอ้แต่ว่ามันบ่ถือหก
ถือว่าได้เงินยังวะ
เออมันบ่ถือหกตัวเนาะพ่อเนาะ
แมน
อืมถ้ามันถือหกตัวนี่ห้วย โทรไปนี่บ่ได้รับสายเลยเด่นสงสัยปิดโทรศัพท์ก่อน
โอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วว่าเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งวะ
<laughs> เออ ปิดนะฮะห้ามเยี่ยมห้ามประกันเลยบ่ถือรางวัลที่หนึ่งนี่ว่า อืม
ครับ
อืมแต่ว่านี่ก็ดีอกดีใจนะคุณพ่อเพิ่นครับอีซี่ครับผมคุณพ่อเพิ่นเข้า คลิปแรกเลยครับศูนย์สองเก้านะครับเนาะก็มาตัดเล่นไว้มาคลิปที่สองคุณพ่อว่าไปนั่งเอา ก็เลยไปได้ตัวนี้เพิ่นก็เลยมามั่นใจมั่นใจตั้งแต่คลิปแรกมาพุ่นละอ่าจน
เอามา
เออก็อันคลิปที่สองก็มามั่นใจตัวนี้อีกสองเก้าเก้าสองอีกครับอยู่ที่ผม
จังสี่แหละเจ้ามือมันค่อยจิ
เออ
เก่ง
เออเอาให้เจ้ามือเก่งเรียนมาพ่อ อืมเออ ย่าน
เดี๋ยว
เออ
อีกมือสองมือกัน
เอออีกพูดบอกว่าอีกสองสามมือผมค่อยสิไปเอา
อีกมือสองมือนี่ละบ่มืออื่นกับ้มือนี่ละ
โอ โอ้
ตั้งหลักกัน
ตั้งหลักก่อนดิ <laughs> เออเอาดีอกดี
เอาปังๆเลยปังๆเลยแม่
เออ
แต่คนเล่นเป็นเขาก็ได้ยี่หรอกเนาะ
ครับอืมได้อยู่ดอกเฮ็ดจังไดก็ได้อยู่พ่อคันซื้ออยู่ในชุดนี้มันหนีไปไสบ่พ้นอยู่แล้วเลขสามตัวเนาะ มันถือเบิดปานนี้แม่มันสิถือ
ผมว่ามันบ่พลาดหรอกมันบ่พลาดเออผมว่ามันบ่พลาดกับผมบอกพอไว้เดี๋ยวมันบ่พลาดหรอก
เออ
ถ้ามั่นใจแห้งหมดไหม
เออ เข่งปานนี้ล่ะแม่นบ่
แม่น
เสียวจังไดอีกกันซื้อปานนี้บ่ถือก็จักเฮ็ดได้แล้วเนาะอืม
จะดีจังไดเอาเหรอ
<laughs> เออมีแต่ผู้ผู้บ่ซื้อเท่านั้นแหล้วค่อยบ่ถือเนาะ อืม
ครับ
คันผู้ซื้อนี่บ่มีพลาดเลขชุดนี่
ผมมีพลาดผู้ซื้อได้เงินทั้งนั้น
อืม ครับผม
ผมว่าศูนย์มันมาร้อยเปอร์เซ็นต์ศูนย์นั่นผู้ใดว่าเลขมีสี่ผมบ่เถียงแกขาดมันบ่มาดอกสี่กับหก
เออ เออ
เล่นมันโหลดบ่มียังบอกว่าบ่มีเลขมาคำนี้
เออ เลข เลขเข้าบ่บ่เป็นเลขนั่งเอาบ่เลขคำนวณเนาะเลขเข้า
บ่แม่นเลขคำนวณเนาะเลขทำพิธี
เออ ครับ เลขผีบอกเลขทำพิธีเอาน้ำพุ่มต่างๆอันมองไปเอาในยุวัดไหนก็พ่ออยู่พุ่มไหนก็
เดี๋ยวเอานี่อยู่เอาต้นไก่นี่แหละ
โอ้เขาชนไก่
เจ้าพ่อเขาต้นไก่
เออ เออมองขึ้นสั้นๆนั่นตีมองหันตี
เอ้ยหนังเขาบ่ได้เก็บจออยู่แถวเดี๋ยวนี้ก็
โอ้เห็นว่าสายตัวเลยตัวหนังก็ได้
เออ
ว้าตัว อืม
แต่ขังบ่ขังเราบ่ได้เก็บจอเลยหนัง
แก้ เออเมื่อว่าสิแก้สู้ผู้สิเศร้าแก้บนนี้บ่ได้แก้บ่ได้บ่เศร้าเลย เออ
ครับ
จอหนังนี่สายตลอดเพิ่นมักหนังที่พ่ออยู่หั่น
แม่เจ้าพ่อเพิ่นมักหนัง
อืมเจ้าพ่อเขาชนไก่ครับพี่ครับผม เอออยู่ในหันมีธรรมบ่พ่อ
มันบ่มีหรอกมีแต่ทางบน
โอ้เขาต้องขึ้นไปเอาอยู่ข้างบน
เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นนะ
โอ
สถานที่ไก้ล
เออเออเออ จนเพิ่นเอิ้นเขาชนไก่สมัยนั้นขึ้นไปทางแคบๆสั้นกี่ดีขึ้นไปหมู่หันไปหักศอกขวาปั๊บเป็น
ครับ
มันก็เลยมันก็เลย
แต่เดี๋ยวนี้มันซีเรียสแล้วจะเลิก
เออเดี๋ยวนี้บ่ได้ขึ้นยากแล้วซีเรียสแล้วสมัยนั้นทางเล่นสวน เออ ตอนนั้นไปท่องพระพุ่ม ไปท่องไปเที่ยวท่องพระพุ่มก็เลยไปเจดีย์สามพระองค์ไปผ่านไปหัน เอาก็อย่างว่าเลขของคุณพ่อนะครับเด้อ FC ครับกดรอไว้ครับ FC ครับผมอย่าลืมนะครับ FC ครับผู้ใดมีโชคมีหมานนะครับนอกกับของคุณพ่อสุพรรณครับ FC ครับผมสามตัวโต๊ดสองตัวตรงนะครับนอกจากคือฮอดคือถึงคุณพ่อครับ FC ครับผมเออให้คือถึงคือถึงคือฮอดก่อนนะครับเขาสามตัวป่านนี้ครับ FC ครับผมหาใส่ได้เนาะครับเนาะกดรอไว้นะครับเออติดตามไว้ครับ FC ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ